สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพาไปดูดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้นะครับ นั่นคือดอกบัวสวรรค์ ดอกปทุมมาหรือเรียกว่าดอกกระเจียวนะครับ แต่ เราจะไปดูดอกกล้วยไม้นะครับ ที่กำลังบานอยู่นะครับ ในวันนี้นะครับเห็นไหมครับครับปูไปครับ ครับนี่คือกล้วย เอื้องกล้วยกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับ กุหลาบกระเป๋าเปิดรู้ได้ไงว่ากระเป๋าเปิด ก็คือกระเป๋าไม่ปิดนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่ากุหลาบกระเป๋าเปิดเป็นยังไง เราดูตรงนี้นะฮะที่เห็นมือนะครับเห็นไหมครับ ก็คือมันจะเปิดออกมา แต่ถ้าเป็นกุหลาบกระเป๋าปิดเนี่ย ตรงนี้ก็จะปิดนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างดอก กุหลาบกระเป๋าเปิด และกุหลาบกระเป๋าปิดนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะออกดอกในช่วงเดือน เมษาพฤษภานะครับ จะออกดอกนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่น ซึ่งกลิ่นเนี่ยกลิ่นจะแรงเหมือนกันนะครับ คือเดินผ่านไปแถวๆใกล้ๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้ยินได้ดมกลิ่นนะครับ ได้กลิ่นกล้วยไม้นะครับ หอมนะครับ ชื่นใจนะครับ ดูลักษณะใบของเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของใบเรียว ยาวนะครับ มีรากอากาศนะครับ ครับ กล้วยไม้นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับการศึกษานะครับ ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มเพาะนะครับ อย่างมีบทกลอนนะครับ เขาแต่งไว้บอกว่านะครับ กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใด งามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องรอคอยอดทนนะครับ เพื่อจะได้ชื่นชมกับความงามเหมือนกับกล้วยไม้ที่ออกดอกแล้วสวยงามงดงามนะครับ พบกันใหม่นะครับ อยู่และเรียนรู้ไปกับครูเคน เคน Wanna Grow แล้วเราจะโตไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ